ล้อปัดยังไงคะ
อ้าว
แล้วก็คุณนายอารมณ์อยู่ข้างล่างนะครับเชิญค่ะหัวโต๊ะค่ะ
เออ
ไหนดูพี่
โอ้โห
คนมาดูกันวันนี้เราเลี้ยงลูกน้องไปเท่าไหร่ มีหางเลข 13,623 บาท
13,000นะทุกคน13,000
อ่ะให้คุณแม่ไปแล้วกัน
น้อยจังอ่ะสั่งเพิ่มได้ไหม
เออเจ้าของรถใหม่ต้องจ่ายตีอะไรเนี่ย
เรามากับคุณนายอารมณ์กับเสียคำคนค่ะ
เออ
ร้านโทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ไหน
จะใส่เครื่อง
กระเป๋าอยู่ไหน
ได้รถหรือเปล่า
23 บาทไม่น่าจะคิดเลยนะน่าจะ ลดมั่งเปล่าเนี่ย
นี่ลดเปอร์เซ็นต์ให้ป่ะ
ถ้ารถผมโดนครับ
อ้าว
เจ้าป้าเจ้าของมาถ่ายรูปไม่ลดเปอร์เซ็นต์เหรอ
ลองอ่ะไป
มือนี้ขอบคุณเสี่ยเอกด้วยนะคะ
เสี่ยเอกไหน
เอาเหรอ
ฉันแต่งตัวขนาดนี้เรียกฉันเสี่ยเอกเหรอหล่อนก็ต้องให้เกียรติฉันด้วยนะดูชุดที่ฉันใส่ก่อนหวานขนาดนี้ วันนี้เป็นซอแพร วันนี้เป็น เสี่ยเอก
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 น่ารัก
ตาไม่ดีพ่อลองดูอะไรแพง
อะไรแพงสุดแม่ดูดิ
นี่น่ารัก
การดูอะไรแพงสุด
13,000
หมูชั่วโมง7ที่
หมูชั่วโมง7ที่
กุ้งฟ้ามะขาม5ที่
รอไลฟ์เลยวันนี้ไม่มีทุเรียนนะครับ
ปีกไก่
วันนี้
ยาวค่ะเจอกันอีกทีหลัง28
จริงเหรอโอ้โห
ก็ไม่มีคนอยู่
เจอกันอีกทีหลัง28นะครับ พี่แพรรี่สวยจึ้ง
ไม่
อึ้ง
อะไรติด
ขอดู
อ๋อยุงกัดโอ้โหเลือดสาดเลย
ต้องให้ติปพนักงานแล้วแหละแพรรี่ แต่พนักงานร้านนี้หน้าตาดีมาก
การมาการ
ดูหน่อย
เช็คของนี่มาการครบป่ะมาการเช็คของนี่ครบไหม
ดูดิเดินเดินเลย
ชื่ออะไรนะ ไหนมากัน
ชื่อนะชื่อสองคน
มากัน วันนี้ไม่มีทุเรียนนะครับเนี่ยเห็นไหมพอเราไม่ได้ขายทุเรียนก็จะมีแต่คนถาม
เดี๋ยวเวลาพอไลฟ์
พอเวลาไลฟ์ขายก็
เงียบ
เงียบ
ข้าวโก
นะครับ
ข้าวโก11ที่
อุ้ยมันแบบระยิบระยับมากเลยอะเมื่อกี้
จบ รายการ
แบบไฟกระพริบกระพริบเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะขายได้ทีถ้าทุเรียนมีนะพ่อช่วงสิ้นเดือนพอดีกับ
ไม่ได้ขายครับวันนี้ไม่ได้ขาย
เงินออกอะไรออก
วันนี้ไม่ได้ขายทุเรียนนะครับ
ที่หนึ่งเพราะเดี๋ยวที่2 3ไม่อยู่
ได้แล้ว10 วัน
ขายอีกที28เลยครับ28เลย
ลงมาแล้ว
สวยสวยจริงครับจากตึกแดง
เหลืออะไร
รวมมาแล้วก็
เหลืออะไร
ครับเหลือทั้งหมด 12,940 บาท
เหลือ 12,000นะครับ งานอะไรเหรอคะ ก็ เลี้ยงฉลองรถใหม่ครับพาทีมงานมา ครับ ก็เฮียเขาเลี้ยงครับวันนี้ก็ดีใจมาก
เนี่ยเอาไหม
แล้วกลับ
ไม่เอา
อะไรอ่ะ
กลับ
ไม่เอาไม่เอา
หมายถึงไลฟ์พูดคุยอ๋อไม่แน่ใจไหมครับไม่แน่ใจ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่บ้าน
ไม่ถามเด็กๆมีใครเอาบ้างได้
กลับบ้านไปนอนเลย
กลับบ้านไปนอนเลยมากันบอก
รวมกัน
เสื้องามใช่ครับอยากได้อีกตัวต้องสั่งมาแล้ว
ตรงนี้เลย
สวยเนาะ
ทีมอา ตัวอาร์เจนตินา
ไหนอันนี้เหรอ
ปีกซ้ายปีกขวาอย่างเลย
ครับ
ใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้เด็กไปเด็กไปเอาไป
อุ้ยแบตหมดอ่ะอยากเล่นอ่ะอีกเครื่องหนึ่งแต่แบต
เอาไหม
ไม่เชื่อเปิดให้ดู
จริงแบตหมดจริงเนี่ยเห็นปะ
ให้เด็กกิน
มันไม่มีใครกินนะ
ดีใจด้วยจ้าครับผมขอบคุณมากครับ
หนูเพิ่งรู้ว่านี่คือพลาสติก
เอาไหม หนูเอา
หนูก็เอาแค่สองอย่างเอาไป แจ็ค แม็ก
ให้เขาใส่ถุงให้เลย
ใส่ถุง
เดี๋ยวให้น้องใส่ถุง
แม็กเรียกมาดิ
เอาแม็กเอานี่ใส่ถุงไปด้วยเอาไป
ให้เขาใส่ถุงให้
หมึกต้มเค็ม
ได้
เรียบร้อยนะ
ขอบคุณมากนะครับ
น้องเอาใส่ถุงให้สองอย่าง
ครับได้ครับผม
มันเสียดาย
ถูกต้องครับมันเหมาะกับฟอร์ดมาก
แม็กเข้ามาแล้วข้างหลัง
ไม่เป็นไรจะไปถ่าย
ๆไป let's go
เอากระเป๋า
ไปทุกคนกลับบ้านกัน
ได้ค่ะเชิญค่ะ ได้ตาไปไหนตาไปเตรียมรถเตรียมอะไรขยับ ได้ค่ะถ้าถ่ายน้องฟอร์ดด้วยมา
เอาเลย
มาตัวนี้มา
ฟอร์ดด้วยเหรอครับ
มาค่ะ นี่มาอยู่ตรงกลางเลย
อ่า
ขอบพระคุณค่ะ
กางเกงไม่ครบนะแม่เพราะกางเกงหนูไม่ได้ใส่
เฮ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกฟอร์หล่อมาก
กำลังแน่นอนอยู่แล้ว
หล่อเท่าพี่แพรรี่ไหมครับ ป่ะ อบอุ่นมากเลยค่ะโอ้ยคนดูไลฟ์เยอะนะเนี่ย
ไม่ได้ต่อในรถได้
ป่ะไปกัน
ถ่ายไหมคะแม่ถ่ายไหมมาตรงนี้
โอ้โทษครับ
มีแสงสว่าง
<laughs> มาเดี๋ยวผมถ่ายให้มา เดี๋ยวพอถ่ายให้มา เอาโทรศัพท์มาครับเดี๋ยวผมถ่ายให้
ก่อนลูกก่อน
เออ
มาใกล้ๆครับ
แต่ว่ามันมืดนะ
นี่ไงถ่ายจากตรงนี้มา ตรงนั้นแหละ
อ่า
ตรงนี้ไม่มืด
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับ
นี่คนบุรีรัมย์เหมือนกันนะ
เอาจริงเหรอครับอยู่บุรีรัมย์เหรอครับ
ให้มันมีแสง
อ๋อ
เหมือนกัน
เอาพี่ไม่ถ่ายเหรอครับถ่ายไหมพี่เดี๋ยวถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนบันทึกภาพครับ
อ๋อ
วันนี้เชฟเหรอคะอยู่ในครัว่อ๋อไม่ใช่แค่นาง
นี แม่แม่นะครับแม่แม่
ถ่ายยายหน่อยยายอยู่ข้างบนค่ะ บนมา
พี่ถ่ายคนไหนขึ้น background
สองสามอะไรหลายลูก
ขอบคุณค่ะ
ทีมงานในครัวค่ะเนี่ย
อ๋ออยู่ในครัวเลย
เขาถ่าย
อร่อยค่ะอร่อยอยู่ มาค่ะมา
นี่
น่ารัก
<laughs> ผมไม่ใช่ดารานะพี่ ไม่ต้องถ่ายกับผมครับ
ได้ไหม
เออเป็น
เขาไม่ใช่ดารานะแต่คนนี้ FC เขา
เอาละ
เหรอ
แต่คนนี้ FC เขา เหมือนกัน
อ่า
คนนี้ FC เขาน้องฟอร์ดมาน้องฟอร์ด
ถ่ายกับน้องนี่ยังคะ
มา
เดี๋ยวถ่ายคู่กับคนสวยก่อน
มา
อะไร ขอบคุณค่ะ
หมดแล้วเนาะ
ไปแล้วนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอกาสหน้าอย่า นึกถึงคดข้าวนะคะ
ครับ
ฝากคุณยายไว้ในอ้อมกอด
เออ กับข้าวอร่อยมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ราคาแบบไม่แพงด้วย
ค่ะ
นี่ เจ้าของคนทำเลยนะครับ คนนี้ โอ้โห สุดยอด
เขาจะล้างเครื่องสำอางเขาไม่ยอมล้าง
เออ อันนี้ก็อยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
นี่
เออ บ้านเดียวกันครับ บ้านเดียวกัน
ไม่น้องฟอร์ดไม่
ไปแล้วครับ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณน่ารักมาก
เฮ้ยขอบคุณครับ ไป กลับบ้านกัน ฝนตกด้วย
เอารถเข้ามานะ
แคบ
อืม น่ารักทุกคนค่ะ คือเขาทำกับข้าวอร่อยมากเลย
แล้วก็จะไปเปิดตรงแคบๆตรงนั้นเลยอ่ะ
ก็เราทำรู้แล้วเปิดเพื่อโดน
แคบหรือเปล่าฝั่งนู้นน่ะ
มันจะมีก้อนเนี่ยปิดก้อนมานี่
แพรรี่สวยจังครับ ก็แต่งตัวก็จะสวยมาก
ปิดไปก่อน
เราบอกให้เตรียมรถให้เตรียมรถ
แล้วก็ไปโดนตรงนี้
งานอะไรคะเพิ่งเข้ามา เป็นงานรีวิวร้านอาหารครับ
ไปแป๊บแม่ไปกันเนี่ย
ใช่
นะ
นี่ เดี๋ยวฟอไปนั่งข้างหน้าดีกว่า ทุกคนเจอกันที่บ้านนะครับ
ไอ